วันนี้จะพามาชม บ่อดินของมีสุวรรณนะครับชื่อบ่อดินมีสุวรรณทรายทองของจังหวัดอยุธยานะครับ ในยุควิกฤตแบบนี้บางทีงานอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับเพราะว่าผมทำฟาร์มไก่เนี่ยรายจ่ายเดือนละล้าน การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำเลยก็ไม่โตนะครับผมเองคิดว่าตรงนี้อนาคตจะเป็นอาชีพหลักของผมอีกอาชีพหนึ่ง สวัสดีครับผมเบิร์ดมีสุวรรณนะครับ วันนี้เรามา นอกเรื่องไก่กันนิดนึง จะพามาชม บ่อดินของมีสุวรรณนะครับชื่อบ่อดินมีสุวรรณทรายทองของจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นช่วง ช่วงที่ไม่มีสนามตีนะครับ เราก็ไปทำอาชีพเสริมนะครับก็คือ บ่อดินนะครับบ่อดินข้างหลังบ้านนะครับก็มีอยู่แปดสิบไร่นะครับเดี๋ยวก็กำลังจะซื้อกระเถิบไปเรื่อยนะครับ บ่อดินเนี่ย ผมซื้อไว้นะครับผมซื้อไว้ช่วงนั้นผมซื้อไว้แปดสิบไร่ก็ประมาณสามสิบกว่าล้าน แล้วผมก็มาลงทุนนะครับซื้อเครื่องจักรซื้อแมคโครซื้อเรือดูซื้ออะไรอีกมากมายก็รวมๆแล้วได้ยี่สิบกว่าล้าน ตอนนี้เผื่อพี่น้องท่านใดนะครับ อยากจะถมดินอยากได้ดินอยากได้หน้าดินสวยๆไปปลูกต้นไม้หรืออะไรในพื้นที่ภาคกลาง อ่าเราวิ่งได้ทุกเขตนะครับก็ ฝากบ่อดินของมีสุวรรณของผมไว้ด้วยนะครับห้าไร่สามไร่หนึ่งไร่หนึ่งงานเราไปวิ่งทำหมดแต่แล้วเราก็จะกันในหน้าไว้ให้พี่น้องเผื่อมีพรรคพวกหรือจะถมดินก็ติดต่อที่ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้นะครับ ตอนนี้บ่อดินก็จะเป็นอาชีพเสริมของผมนะครับอาชีพหลักของผมก็จะเป็นไก่ชนเหมือนเดิม นะครับในยุควิกฤตแบบนี้บางทีงานอย่างเดียวก็ไม่พอนะครับเพราะว่าผมทำฟาร์มไก่เนี่ยรายจ่ายเดือนละล้าน ถ้าผมไม่ดิ้นถ้าผม อยู่กับเฉยหรือว่า ผม ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย พี่น้องผมจะเอาเงินตรงไหนนะครับมาจ่ายลูกน้องมาจ่ายทีมงานตัวผมเองเป็นหัวเรือใหญ่นะครับผมต้องดิ้นรนทุกอย่าง อะไรที่ทำแล้วไม่ผิดกับใครไม่ผิดกฎหมาย อะไรที่ทำแล้วสามารถเลี้ยงครอบครัวผมได้นะครับบางคนเจอวิกฤตก็นอนรอวันตายแต่ผมเจอวิกฤตผมจะยิ่งต้องยิ่งทำมากกว่าเดิมเราเคยขยันเราต้องขยันเป็นสองเท่า เพื่อปากท้องเพื่อครอบครัวที่เรารัก ผมอยากให้ทุกคนนะครับในยุคโควิดเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ก็ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำเลยก็ไม่โตนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลงทุนผมเองนะครับคิดว่าตรงนี้อนาคตจะเป็นอาชีพหลักของผมอีกอาชีพหนึ่งนะครับคือรับเหมาถมดินขายดินนะครับในพื้นที่ภาคกลาง ก็ฝากพี่น้องไว้ในอ้อมใจด้วย เอฟ ซี มีสุวรรณพี่น้องที่รักผมนะครับ ใช้บริการบ่อดินผมผมลดราคาให้นะครับแนะนำลูกค้ามาผมก็มีเปอร์เซ็นต์ในหน้าให้นะครับเรามีรายได้ร่วมกันนะครับก็วันนี้ทิ้งท้ายไปก่อนนะครับฝากกดติดตามเบิร์ดมีสุวรรณด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ